สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งแร็คท้าย Huk Rider ให้กับ ADV 160 คันนี้เลยนะครับ กัปตันอเมริกา เพื่อนๆที่สั่งแร็คท้ายมาก็จะได้ นี่เลยครับแร็คท้าย แล้วก็ชุดติดตั้ง ก็จะมี น็อตให้ 4 ตัว แล้วก็จะมี บูชรอง 4 ตัว แล้วก็มีแหวน 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งแร็คท้ายแล้วเราจะติดตั้ง กล่อง Bm motor ขนาด 55 ลิตรดูนะครับ ว่า มีขั้นตอนการ ทำกันอย่างไรนะครับ ขั้นแรกครับเปิดเบาะแล้วก็คลายถอดมือจับออกมา ครับ เดี๋ยวให้ ช่างโน่ Huk Rider เขาสาธิตเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีบล็อกนะครับบล็อกขนาด 10 มิล บล็อกเบอร์ 10 นะครับ แล้วก็ประแจ L บล็อกเบอร์ 12 นะครับ แล้วก็ประแจ L ขนาด 5 มิลนะครับ เพื่อนๆระวังตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีบูชซึ่งมันหลุดง่ายนะครับ บูชตรงนี้ฮะเวลาเอาออกก็ ใช้ น็อตนี่งัดไว้ครับกันมันร่วงนะครับ งัดไว้แล้วก็ถ้าเราไม่งัดไว้มันจะร่วงได้จะร่วงอย่างนี้นะ จะหายากนะครับ โอเคครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นก็ นำชุดติดตั้งครับมา แกะเอาบูชมาลองก่อนตัวหน้านะครับ เพื่อนๆก็ใช้บูทที่ให้มาครับลองวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้แค่2ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำแหลกท้ายมาวาง ทับได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับบูทอยู่ด้านล่างนะครับ บูทอยู่ด้านล่าง โอเคครับ เสร็จแล้วก็ เอาน็อตที่ให้มานะครับมาร้อยเข้ากับ ตัวมือจับนะครับ นี่ครับร้อยเข้ากับมือจับนะครับ เสร็จแล้วก็นำบูทนะครับ ใส่เข้าไปตัวหลังนะครับตัวหน้าไม่ต้องใส่ครับ ใส่เฉพาะตัวหลัง จากนั้นก็วาง มือจับเข้าไป ทำการยึดได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องยึดแน่นนะครับยึดให้มันเข้าได้ก่อนนะครับ โอเคครับ อีกข้างทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็ นำน็อตนี้ครับ ใส่เข้าไปครับเสร็จแล้วก็ตัวหลังนะครับ ก็ใส่บูทนะครับ ตัวหน้าก็ ไม่ต้องใส่อะไรครับใส่แต่แหวนนะครับ จากนั้นก็นำมือจับมาวางได้เลยนะครับ ทำการไล่ขันนะครับไล่ให้เท่าๆกันนะครับค่อยๆไล่ลงไปนะครับ เพราะว่าช่องว่างมันแคบนะครับเราต้องค่อยๆขันเบียดลงไป เดี๋ยวเรามาดู กล่อง BM ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ช่วงที่ช่างกำลังขันอยู่นะครับ กล่อง BM ก็จะมี ขนาด 55 ลิตรนะครับที่เป็นขนาดยอดนิยมกันนะครับ เหมาะสำหรับ ADV 160 ที่สุดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีถาดนะครับถาด มี เบาะพิงนะครับ มีเบาะพิงแล้วก็ สายรัด ไว้สำหรับหิ้วนะครับ ก็เอามา ใส่ตรงนี้ครับแล้วก็ สามารถเคลื่อนย้ายปี๊บได้โดยการใช้มือถือนะครับมือเดียว จากนั้นก็มี กุญแจครับกุญแจ2ดอกครับ นี่เป็นชุดติดตั้งนะครับจะมี ปีกนกนะครับปีกผีเสื้อครับ ใช้ล็อก4ตัว มีน็อตนะครับ เดี๋ยวเราไป ติดกันเลย ช่างก็ทำการ ขันล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นหนา เลยทีเดียว นำแผ่นถาดนะครับมาวางเลย ชุด น็อตติดตั้งนะครับ เราจะเลือกใช้เป็น น็อตขนาด น็อตตัวสั้นนะมันจะมีต้นน็อตสั้นแล้วก็น็อตยาวนะครับ จะใช้เป็นน็อตสั้นนะครับ ปีกนก4อัน น็อตยาว ไม่ใช้ใช้แต่น็อตสั้น แหวน4ตัว นี่ดีมากเลยครับแถมชุดประแจมาให้เรียบร้อยนะครับใครไม่มีเครื่องมือช่างก็ ติดได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกใช้ รูที่ รูขอบสุดนะครับ แล้วก็ ร่อง หนึ่งสองร่องที่สองนะครับ ตัวหลังก็จะใช้รูเฉียงนี้นะครับเป็นร่องสุดท้ายนะครับ ใช้เป็นร่องนี้ครับร่องสุดท้าย นี่ครับ ตัวนี้เราจะใช้ร่องนี้นะครับ จากนั้นก็จะ เอาตัวเมียนะครับ มาวาง ล็อกได้เลย ปีกนกนี่เราเลือกใช้ร่องนี้ครับร่องนี้ ล็อกเข้ากับ คานตัวหน้านะครับ จะล็อกอยู่ท่านี้นะครับ นี่ครับจะล็อกอยู่ท่านี้ครับ ตัวหลังไม่ตรงคานไม่เป็นไรครับเอาขอให้มีหนึ่งข้างที่ตรงกับคานนะครับ ตัวปีกผีเสื้อนี้นะครับ ส่วนตัวหลังนี่ผมจะใช้ ร่องนี้ นี่กับคานตัวหน้านะครับ นี่เหมือนกันครับนี่กับคานตัวหน้า ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือให้ร่องตัวนี้เข้ากับคานตัวนี้ไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นก็มาจัด ถาดให้มันตรงนะครับ วัดระยะ จากหน้าถาด ถึงตรงนี้ ใช้ระยะอยู่ 5 เซนนะครับ 1 2 3 4 5 คือระยะจาก ขอบถาดหา stopper นะครับ 5 เซน สองข้างนะครับ 5 เซน ก็ทำการล็อก ล็อกเลย ล็อกด้านหน้าก่อนนะครับ ก็จัดให้มันตรงนะครับจัดให้มันตรง คลายมันนิดนึง โอเคล็อกเลย พยายามเล็งให้มันตรงครับช่องไฟช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้ ที่สำคัญคือระยะตรงนี้ต้อง 5 เซนนะครับ ระยะสองข้าง 5 เซน จากนั้นก็หาตำแหน่งใส่ตัวหลังได้เลยครับ วิธีขันก็คือให้น็อตโผล่ออกมาจากน็อตตัวเมียนะครับ มันจะมีตัวพลาสติกล็อกกันคายอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะงั้นขันให้น็อตโผล่ออกมาครับตอนนี้ยังไม่โผล่ขันลงไปอีก นี่ครับก็โผล่ประมาณนี้ไม่ต้องโผล่เยอะนะครับ ถ้าโผล่เยอะแล้วเวลาเราล้างรถมันจะ เกี่ยวผ้าอะไรขาดนะ ตัวหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัวหลังก็ขันให้มันโผล่ ให้น็อตโผล่ออกมาครับ โอเคครับผม พอเรายึดถาดเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการ ตั้งระยะล็อกนะครับระยะล็อกกับปี๊บตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งมาครับเพื่อนไปตั้งเองได้เลยนะครับ ก็ทำการล็อกตัวนี้ไว้หลวมๆนะครับ ก็ล็อกให้มันหลวมๆนิดๆนะครับ จากนั้นเราก็ นำปี๊บมาวางเลยนะครับ โอเคครับ คือ เอาตรงนี้นะครับตรงช่องนี้ให้ตรงกับเขี้ยวอยู่บนถาดนะครับ วางให้ตรงกับ เขี้ยว4รูนะครับ จากนั้นก็ทำการลองเกี่ยวดูครับเกี่ยวตัวล็อกดูว่า มันแน่นไหม อันนี้ตั้งระยะไว้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ระยะที่มันจะล็อกพอดีครับจากนั้นก็ปลดออก ถอดปี๊บออกมาใหม่ฮะ จากนั้นพอเราได้ระยะแล้วเราทำการล็อกแน่นได้เลยครับเมื่อกี้เรายังล็อกไม่แน่น พอเราเช็คระยะแล้วมันได้เราก็ทำการล็อกแน่นได้เลย โอเคครับเดี๋ยวลองเทสอีกครั้งนะครับ เหมือนเดิมครับคือ เอาร่องนี้ให้ตรงกับเขี้ยวที่อยู่บนถาดนะครับร่องนี้มี1 2 3 4ครับ ตรงกับเขี้ยว ทั้ง4ตัวนะครับ พอวางเข้าได้แล้วก็สไลด์ไปด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับกับการติดตั้งแร็คท้าย Huk Rider ให้กับ ADV 160 คันนี้นะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองครับใช้เครื่องมือไม่กี่ชิ้นก็ติดตั้งได้แล้ว เพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปชมงานที่เพจ Huk Rider ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจกับทีมงาน Huk Rider ด้วยนะครับ สวัสดีครับ